โอ้ได้เวลา up skill กันต่อ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Assassin's Creed Syndicate นะครับ กับ ดี แอล ซี Jack the Ripper กันต่อใน part ที่ เจ็ด เอ่อ ตอนนี้มีอยู่ สิบสาม point เอานี่ก่อนเลยนะครับ ก็คือเป็น skill ที่เราปาระเบิดไปแล้วศัตรูจะติดสถานะสีแดงแล้ววิ่งหนีทันทีนะ ผมว่าน่าจะ work สุดแล้ว จะได้ไม่เปลืองนะครับ ไม่ใช่ว่าปาไปแล้วเป็นสีส้มมันต้องวิ่งเข้าไปซ้ำ เหลืออีกเจ็ด เป็นโรคกลัวติดต่อกันเหรอเอาอะไรดีวะ อันนี้ขโมยเลือดเวลาต่อย เอาเป็นโรคกลัวติดต่อกันแล้วกันเนาะ โอเค คือมันมันใช้ skill point ตั้งหกแต้มนะครับ มันต้องมันต้องเจ๋งกว่าปกติแน่นอน ส่วนอาวุธมาดูกันดีกว่า มีปืนเข้ามาใหม่ นี่ไง Templar Shootout โอเคครับ กระบอกโตใช้ได้เลยทีเดียว เอาเกรดโลด โอเคฮะ น่าจะเป็นปืนกระบอกที่ต้องใช้ยาวซะแล้วมั้งเนี่ย ดูจากทรงแล้ว โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับป่ะ ได้เวลาไปลุยกันต่อแล้ว ตอนนี้เติมคงเติมของเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดภารกิจเท่าไหร่ อู้มีคนซักผ้าด้วย นี่ที่น่าสนใจคือป้ายนี่ครับ ผมไม่แน่ใจจะเป็นป้ายอะไร <laughs> คือมีแบบว่ารอยขีด อาจจะเป็นแบบให้ไปดูโชว์อะไรบางอย่างหรือเปล่า เป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะที่เขาใส่มาในในภาคใน ดี แอล ซี ภาคนี้นะครับ ตอนนี้อะไรคนมันมุงอะไรตรงนี้เนี่ยกำแล้ว เคยเห็นแต่ไทยมุง นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นลอนดอนมุง หูดนตรีน่ากลัวมากเลยครับ ต้องฝ่าตำรวจเข้าไปดูข้างในใช่ไหม นี่สะกิดแรงก็ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวมีเรื่อง ปลาย part ที่แล้วนี่วิ่งหนีกันตับแลบเลยทีเดียว โอเค ทำไมบรรยากาศมันน่ากลัวจังเลยเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า โอ้พระเจ้า โอ้ย นี่มันเมรี่เจนฮะ เป็นหนึ่ง เป็นศพสุดท้ายที่แจ็คเดอะริปเปอร์ได้สังหารนะครับ โอ้สุดยอดเลยให้มารับ quest ที่ตรงศพเลยเนี่ย โอเค ในตอนนี้นะครับจะมีชื่อว่า The Mother of All Crime นั่นเองก็แบบอารมณ์แบบยังไงอ่ะ เป็นแม่ของเหล่าอาชญากรงี้มั้ง เออ ในคำอธิบายเขาบอกไว้ว่าความป่าเถื่อนครั้งสุดท้ายหรือว่าครั้งล่าสุดนะครับของแจ็คเนี่ย มันจะต้องเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ อีวี่จะออกค้นหาทุกอย่างของเจ้าปีศาจที่อาจจะเคยถูกมองข้ามไปนะครับ ทุกอย่างที่ช่วยนำเธอเนี่ยไปหยุดความหวาดกลัวที่มีต่อ The Ripper นั่นเอง มาลุยกันดีกว่าครับ part นี้ต้องทำตัวเป็นเหมือนกับเป็นเชอร์ล็อกโฮมเหมือนต้องมาสืบสวนอาชญากรรมอะไรบางอย่าง อืมีแง้มดูศพ แล้วไม่ยอมให้เราเห็นด้วยนะ ไอ้ปีศาจ
You damn monster!
แกไม่ได้ปีศาจ
Oi!
เฮ้ย
You're not allowed in here!
แกไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในนี้
Evie!
อีวี่
Get a hold of yourself.
รีบออกไปซะ
Go.
ไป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 
Who is she?
เธอเป็น ใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
Tell me quickly.
Tell you?
บอกคุณ
By what right?
มันถูกต้องแล้วเหรอ
I am an officer of the law.
ผมคือ เจ้าหน้าที่พิทักษ์กฎหมายผมไม่ใช่คนในองค์กรลับเหมือนอย่างคุณ
I am not a member of your secret organization.
Listen to me.
ฟังฉันนะเจ
Jacob knows.
คอบรู้ไม่คุณนั่นแหละฟังผม
So you listen to me. I cannot cover for you much longer.
ผมไม่อาจ ปกป้องคุณได้อีกต่อไป ห
All the evidence points to your brother, your order, you.
ลักฐานทุก อย่างชี้ไปที่น้องชายคุณองค์กรของคุณ
You need to deliver the Ripper's head on a spike soon, or I'm afraid there'll be nothing to stop my men from arresting you in his stead.
คุณ จำเป็นต้องล่าเดอะริปเปอร์มา ส่งมอบตัวในเร็ววันหรือไม่ผม ก็จะไม่มีอะไร มาหยุดคนของผมในการจับกุมตัวคุณ
You'll have his head,
คุณจะได้ตัวเขา แน่
even if it costs me mine.
แม้ว่าฉันจะต้องสูญเสียมากแค่ไหนก็ตาม กำแล้วแอปไลน์ทำไมเร่งจังเลยเนี่ยฮะนี่เป็นเด็ก เด็กอี
A young unfortunate.
เอ็ม เอส เก่าหรือเปล่าเนี่ย
By far the youngest,
เด็กสาวผู้โชค ร้ายคงไม่น่าจะเกิน ยี่สิบห้า
twenty-five.
มิสเคลลี่ถูกพบเสียชีวิตเมื่อเช้า
Miss Kelly was found dead here at ten forty-five this morning.
เวลา สิบโมงสี่สิบห้า
Her throat had been cut,
ลำคอมีรอยเฉือนอย่างรุนแรง
and her whole head and body mutilated in a fashion
และที่หัวของเธอและลำตัวของเธอก็ขาดวิ่นในสภาพที่น่าสะอิดสะเอียนที่สุด
which defines the word hideous.
อ๋อลูกน้องของแอปเปิลไลน์น่าจะรายงานเขานะครับถึงสภาพศพสุดยอดจริงๆอืมโอเคไปตรวจดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะตรวจดูศพมาเริ่มจากตรงนี้เลย ปึ๊บ
The kettle is still warm.
กาต้มน้ำยังอุ่นอยู่ อ่าโอเคงั้นก็แสดงว่าถ้าเกิดเราเร่งมือตรวจสอบนะตรงนี้อาจจะตามแจ็คทันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต่อไป ได้ <gasps> เวลาไปดูศพเลยครับทีนี้เราจะเปิดผ้าได้เห็นไหมลองมาดูดูมา
He removed her organs, her heart,
เขาควักอวัยวะของเธอออกหัวใจของเธอ
her dignity.
ศักดิ์ศรีของเธอ
You want me to see you as she did.
แกคงอยากให้ฉันเห็นสิ่งที่แกทำมัน สินะ
Imagine the terror she felt.
รู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เธอเจอ แกทำร้าย
Do you hurt women just to prove you're a man, Jack?
ผู้หญิงคนหนึ่งเพียงเพื่อ พิสูจน์ความเป็นชายของแกนั่นเหรอแจ็ค สรุปก็ไม่ได้เจอครับอีวีแค่ปิดจมูกแล้วก็บ่นพึมพำไม่ใช่ โอเคเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับน่าสะอิดสะเอียนที่สุดเลยไม่มีคำพูดใดจะอธิบายถึงความโหดเหี้ยมที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ได้ แมรี่เจนเคลลี่อ้าวมีสัญลักษณ์ของแจ็คเดอะริปเปอร์โผล่มาแล้วที่ประตูก็มี และเบาะแสต่อไปอยู่ไหนอ่าเจอแล้วครับอยู่ตรงพื้นเป็นรอยเลือดนะครับตรวจสอบกัน
That is a lot of blood.
รอยเลือดมากมาย มีคราบเลือดนะครับซึ่งอีกด้านหนึ่งรู้สึกจะเป็นแนวตรงตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงทางซ้ายมือนะครับ ชี้ให้เห็นว่ามีวัตถุเข้ามาขวางการกระเซ็นของเลือด นั่นก็คือประตูนั่นเอง โอเคตรวจสอบประตูครับ ปุ๊บ
I can't make sense of these markings from this position.
ฉันไม่รู้สึกว่ารอยพวกนี้จะมาจากตำแหน่งนี้นะ เอ่อมีรอยเลือดอยู่ตรงประตูนะครับและมีสัญลักษณ์แปลกๆคล้ายอะไรสักอย่างที่อยู่บนเหนือศพนะครับพวกตำรวจคงจะขยับประตูตอนที่พวกเขามาถึงยังจุดเกิดเหตุ โอเคสรุปตำรวจนี่ซุกซนนะครับมาผลักหลักฐาน โอเคเราถึงเวลาเราต้องขยับมาเป็นเหมือนเดิม ปึ๊บ ชึบเรียบร้อยยังเรียบร้อยฮะ เข้าตำแหน่งแล้วต่อไปมาถอดรหัสข้อความของแจ็ค โอเคมาตรงนี้ ฟึบ อ่ะ หันไปที่รอยมาร์ค มาร์คซักเคอร์เบิร์ก เรียบร้อยตรวจ สอบ
What's this?
นี่อะไรแจ็ค
Jack must have left these markings for me.
ทิ้งเครื่องหมายพวกนี้ให้ฉันสินะ
My gift to you,
ของขวัญให้คุณมิสฟ ราย
and more to come,
และยังจะมี มากขึ้นจนกว่าคุณจะทำเหมือนที่แจ็คบอก
unless you do as Jack says. Follow the trail of blood through the looking glass.
ตามรอยเลือดโดยมองผ่านกระจก
Jack wants me to return to the scene of his first crimes.
แจ็คอยากให้ ฉันกลับไปยัง จุดเกิดเหตุครั้งแรกของเขา
I will do as you say, Jack,
ฉันจะตามตามที่แกบอกแจ็ค
until I find you
จนกว่าฉันจะเจอ แกและส่งแกไปยังขุมนรก
and send you to your own special hell.
What did you discover?
คุณเจออะไรบ้างไหม
Message for me.
ข้อความถึงฉัน
The monster is going to lead me right to him, Inspector.
เจ้า ปีศาจน่ากำลังจะพาฉันไปเจอกับเขาสารวัตร
I must return to the locations of the Ripper's first crimes.
ฉันต้องกลับไปยังจุดที่แจ็คลงมือครั้งแรก
Don't let your fury blind you, Miss Frye.
อย่าปล่อยให้ความ โกรธ บังตาคุณมิสฟราย ผมไม่อยากเสีย
I would not lose you, too.
คุณไปเหมือนกัน
If I do die, Inspector,
ถ้าฉันตายสารวัตร
I will take the Ripper with me.
ฉันจะพาเดอะริป เปอร์ไปกับฉันด้วย
Annie Chapman was murdered near a cemetery in Whitechapel.
แอนนี่แชปแมนถูกฆาตกรรมใกล้กับสุสานในไวท์ชาเพล โอเคฝากด้วยนะสารวัตรตอนแล้วทำไม เอ่อ <laughs> ทำไมอีวี่ต้องพูดจาแบบว่าดูเป็นลางไม่ค่อยดีไงไม่รู้ ไม่ดิเนี่ยเดี๋ยวผมบังคับให้อย่างเทพเลยไม่มีทางตายแน่นอนเชื่อผม skill สเกิลอัปเกรดแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวอัปเกรดปืนให้อีกอ่ะ <laughs> โอเคตอนนี้ได้เวลาไปแล้วนะครับ ก็ตอนแรกก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องของสภาพการเสียชีวิตของเหยื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ สงสัยจะไม่ได้เล่าซะแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าตอนนี้อีวี่กำลังจะไปตรวจสอบ จุดเกิดเหตุนะครับ ก็เหมือนที่ได้เกริ่นเอาไว้นะฮะ คือเมื่อกี้มันเป็นเหยื่อรายที่ห้านั่นหมายความว่ารายที่ห้าผมคงไม่ต้องเล่าแล้วเอาเป็นว่าสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันก็คือเหยื่อรายที่ห้านี้ ตายโหดสุดแล้วนะครับคือเครื่องในถูกควักอะไรเงี้ย สภาพศพแบบคือเละแทบจะไม่เป็นคนอยู่แล้วนะครับคือตายแบบเละมาก แล้วรู้สึกเหยื่อคนที่ห้าจะอายุน้อยสุดนะครับเพราะว่าสี่คนก่อนหน้านี้จะอายุประมาณสี่สิบกว่าๆห้าสิบอะไรเงี้ยแต่เหยื่อรายที่ห้านี่จะประมาณอายุแค่ยี่สิบห้านะครับถือว่าตาย ถือว่าเหยื่ออายุน้อยสุดแล้ว นั่นไงไอ้นี่แชมแมน เอ้าเดี๋ยวนะ ห้ามฆ่าห้ามฆ่าห้ามฆ่าเลยห้ามฆ่าคนนะครับ โอเค แล้วไงล่ะทีนี้คือ ต้องไล่ไปก่อนใช่ไหม
I'm going to have to scare off this lot if I want to investigate in peace.
เออฉันต้องทำให้เกิดความแตกตื่นนะถ้าฉันอยากจะตรวจสอบแบบสงบสงบเข้าใจละเก็ตงั้นก็เอาระเบิดเวอร์ชันอัปเกรดไปกิน นะฮะ ขว้างไปเลยขว้างระเบิดไปแล้ว ต่อไปผมก็ทำให้พี่เบิ้มกลัวดีกว่าเพราะพี่เบิ้มเนี่ยเจ็บปวดสุดแล้วนะครับฟึบมาดิเอา spike ไปกินเสียบกรีดร้องเยี่ยม หนีกันไปหมดแล้วมีคนหนึ่งมากำลังมานี่เอา spike ไปกินอีกเออ เรียบร้อยจริงๆเขาเห็นพี่เบิ้มแล้วกำลังหัวแดงนะแต่ผมเรียบร้อยแล้วมือไวกว่า ตรวจสอบตรงไหนทีนี้ อ้าวข้างหน้านี้เลยนะฮะรอยเลือดมาเริ่มกันเลย จริงๆต้องบอกอย่างนี้แอนนี่แชปแมนนี่เป็นเหยื่อรายที่ สองนะครับ
Someone fought here.
เออมีใครบางคนเคยต่อสู้ที่นี่ การโจมตีครั้งแรกของแจ็คเดอะริปเปอร์ เอ่อเกิดขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ฆ่าเธอในทันทีนะครับแต่มันทำให้เกิดแผลลึกจนเลือดเจิ่งนอง โอเค คือจริงๆแล้ว อ๋อจุดโจมตีครั้งแรกไม่ได้ทำให้เธอตายนะครับเธอวิ่งไปทางนี้ตามรอยไป จริงๆเหยื่อรายที่หนึ่งกับรายที่สองเนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมในเกต ที่ก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เขาก็อีวี่กำลังจะมาซ้ำรอยเหยื่อรายที่สองครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสภาพตายจริงเป็นยัง ไง
This is where Jack ripped the life from Miss Chapman's breast, the second victim of his hideous crimes.
โอ เค นี่คือที่ที่แจ็ คฉีกทรวงอกของมิสแชปแมนนะครับ เหยื่อรายที่สองใน
He cut off her ring finger.
การก่ออาชญากรรมของเขาเขาตัดนิ้วที่ สวมแหวนของเธอนะครับแล้วแหวนอยู่ไหน
So where is the ring?
นั่นสิแล้วข้างหลังนั่นอะไรเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่กำลังขุดอะไรบางอย่าง เออเขาบอกว่า The Ripper ทำให้เธอบาดเจ็บตรงนี้นะครับ เธอเสียเลือดมากเลยนะฮะ แล้วก็แต่การบาดเจ็บเนี่ยไม่ได้ร้ายแรง แจ็คปล่อยให้เธอหนีนะครับ เพื่อที่จะได้ล่าเธออีกครั้งและอีกครั้ง เพื่อยืดความทรมานของเธอนั่นเอง พูดง่ายคือโรคจิตมาก ปล่อยให้เหยื่อคลานหนีนะครับ นี่เธอวิ่งมาทางนี้ แล้วก็มีรอยเลือดรอยต่อไปสำรวจต่อปุ๊บ
Where does it lead?
มันนำไปที่ไหน รอยเท้าชี้ว่าเธอหันหลังกลับตรงนี้ แล้วก็เสียเลือดมากเลย เธอหยุดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะหันหนีอีกครั้ง เธอหยุดมองหน้าแจ็คนั่นเหรอ หรือเพื่อหาเงื่อนงำบางสิ่ง อ้าว นี่ไงฮะ สุดยอดเลย หันไปทำอะไรสักอย่าง มีเลือดมากขึ้นนะครับ แล้วก็เธอเพื่อเธอเหมือนกับอ้อนวอนขอชีวิตแจ็คหรือเปล่านะครับ เธอหันหลังกลับเพื่อขว้างอะไรบางอย่างหรือเปล่า อ่า ไม่แน่ไม่แน่ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เธอขว้างแหวนก็ได้ แต่ดูกันต่อครับ มีรอยเลือดอยู่กำแพง ปึ๊บ อ้าว อีวี่ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ครั้งที่สาม การโจมตีที่รุนแรง ซึ่งก็ยังไม่ได้ฆ่าเธอในทันทีนะครับ แจ็คคงชอบความหวาดกลัวของเธอ ในขณะที่เธอเนี่ยได้แต่เฝ้าดูชีวิตของเธอที่กำลังจะจากไป
Damn it!
พระเจ้าช่วย
Yet another one.
ให้ตายเถอะยังมีอีก อ่า นี่ไง อนันตวานนะครับ มีอีกอันหนึ่งแล้ว เจอแล้ว นายต้องไปดูจากตรงไหนสักที่ อ้าว มีรอยเลือดตรงนี้ สำรวจรอยเลือดต่อ โอเค อีวี่ไม่ได้พูดนะครับ อะไรเลย เธอล้มลงตรงนี้นะครับ หมดแรง หวาดกลัวและโดดเดี่ยว ไม่เหลือแล้วซึ่งความเมตตา แจ็คคงจ้องมองชีวิตของเธอที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในกองเลือด
Her assassin ring must be here somewhere.
แหวน assassin ของเธอคงตกอยู่ที่ไหนสักแห่ง อ่ะ โอเคครับ ไปยังจุดนู้น ปั๊บ ฆาตกรรมเหยื่อรายที่สองครับ กระเสือกกระสนหนีกันน่าดู ตรวจสอบวิถีของแหวน ตรงไหนทีนี้ เฮ้ย มีเหลืองๆกันตรงนู้น ใช่ปะต้องขว้างไปตรงเหลืองๆมาเนี่ย อ้าว เรียบร้อยครับ เข้าเป้าเป๊ะ ไปหยิบแหวน อะไรเนี่ย เอ้ย เจอแล้วแหวน อ้าว เฮ้ย นก นก <laughs> นก กำแล้วนก ตามนกให้ตาม ขโมยต่อหน้าต่อตาเลย สุดยอด ยิง ไต่เลยครับ ใช้สลิงตาม ไปไหนเนี่ยนก มันกระโดดจับก็ไม่ได้ด้วยกำ ได้แต่ดูอย่างเดียว เอาไปหยุดอยู่ตรงนั้น ยังไงล่ะทีนี้ โอเค ให้กระโดดไปตรงนั้นใช่ไหม ปึ๊บ เยี่ยม นี่ แล้วแล้วเราก็ได้รังนกนะครับ ของซุปไก่สกอตกันเลยทีเดียวมา ปึ๊บ
Jack wanted to be sure I'd find these rings.
<laughs> แจ็คคงอยากมั่นใจว่าฉันจะเจอแหวน เจอแล้วนะครับ อ๋อ ไม่ใช่อีกานะ แต่เป็นเรเวนนะครับ ก็คือนกกาเหว่านั่นแหละ มันทิ้งแหวนเอาไว้ในรังของมันนะครับ เป็นนกกาเหว่า นกที่มีสีดำ ตัวใหญ่ๆ คล้ายๆอีกา เฮ้ยชับ แล้วผมจะวิ่งไปไหนเนี่ยกรรมพระเจ้าจอร์จ ไกลกันไปหรือเปล่า กระโดดลงเลย ฟึบ เพลินไปหน่อย ออกไปนอกเขตสุสานแล้วงั้น โอเคครับ มาตรวจสอบรหัสของแจ็คกันเถอะ แจ็คได้ทิ้งข้อความอะไรไว้ทีนี้ เรียบร้อย เข้ารหัส ปึ๊บ
What kind of creed cannot protect itself?
สิ่งที่เป็นความเชื่อไม่อาจปกป้องตัวมันเองได้งั้นเห รอ
This message was intended first for my brother.
ข้อความ นี้ความตั้งใจแรกคงส่งไป ถึงน้องชายฉันแน่ๆ
Catherine Eddowes was murdered in a small square close to the train tracks.
แคทเธอรีนแอด โดถูกฆาตกรรมใน จัตุรัสเล็กๆใกล้ๆกับทางรถไฟ <gasps> กำแล้ว แคทเธอรีนแอดโดนะครับเหยื่อรายที่สี่ ไอ้นี่มันข้ามไปเลย น้องๆไม่ต้องสงไม่ต้องยังไม่ต้องงง <laughs> คือในตามประวัตินะครับเหยื่อรายที่สามและสี่นี่แจ็คเดอะริปเปอร์สังหารในเวลาใกล้ๆกันนะฮะฉะนั้น นั่นหมายความว่า อาจจะสืบสวนรายที่สามไปพร้อมๆกับรายที่สี่เลย โอเค ก็ดีเหมือนกันนะครับที่ในตัวเกมได้พามาดูสถานที่เกิดเหตุเขาเรียกว่าอธิบายการเสียชีวิตเหยื่ออย่างชัดเจนครับ <laughs> แต่ว่าในเนื้อในเนื้อเรื่องเกมมันจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะรู้สึกเหมือนกับมันจะชี้นำประมาณว่าเหยื่อทุกรายเนี่ยอดีตเคยเป็น assassin มาหมดนะครับ แต่ว่าในจริงในชีวิตจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้เป็น assassin หรอกเขาเป็นแค่ เหมือนกับเป็นนางโลมไม่เฉยนะครับผมว่าผมปีนเข้าทางนี้ดีกว่าเนาะมา โอเคฮะไปดูจุดเกิดเหตุต่อไป ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วมั้งเพราะว่าสามกับสี่เสียชีวิตใกล้กันนะครับหนึ่ง สองเราไปดูมาแล้วห้าเราดูมาแล้วเนี่ยเหลือแค่ตรงนี้แหละ เพราะว่าในตามประวัติแล้วแจ็คสังหารแค่ห้าคนนะครับ กำละ นี่รถไฟของเราหรือเปล่าเนี่ยกำ <laughs> ข้ามหมดเลย ห้ามฆ่าใครอีกแล้ว โอ้โห เพียบเลยมีตำรวจด้วย กำมีมีพวกอันนี้ด้วย ผมว่าต้องปาระเบิดแล้วครับมา ระเบิดนัดเดียวได้คนสี่คนใครมันเห็นอะไรตรงไหนเนี่ย อุ้ยบนบนหลังคารถไฟฮะพี่น้อง มาเก็บก่อนเลย มานี่มามานี่มา พี่ ห้ามฆ่าคนแต่ผมจะเอาสไปซ์เสียพี่แทนแล้วกันเยี่ยม เรียบร้อยฮะ อะไรเนี่ยวิ่งขึ้นมาทำไมกันเลย กำแล้วฮะ ได้ไหมได้ไหม ขอร้องอย่าฆ่ากัน โอเคกลัวหมดแล้ว ตำรวจข้างล่างคนหนึ่ง ขึ้นมาดิกำวิ่งไปไหนเลย บายไหมเนี่ยยังไม่บายนะครับยังยังไม่ปลอดภัยเก็บตำรวจกัน ปึ๊บไปไหนแล้วตำรวจคนนั้น โอ้ยหัวส้มแต่วิ่งไปสักไกลเลยโอเคโอเคเอามาแล้วกลับเดินกลับมาแล้ว หายบั๊กแล้วใช่ไหม หายบั๊กแล้วใช่ไหมยังไม่ถึงเข้าระยะระเบิดแล้วคุยกันไป ลูกสุดท้ายเดิมพันที่นั่นนี่แหละ เรียบร้อยจบฮะ ถ้าตำรวจมีอีกก็ต้องสไปซ์เสียบแล้วพี่น้อง สองคนนี้ยังไงเนี่ยไม่ยอมไปเหรอ คือวิ่งหาทางออกไม่ได้ใช่ไหมมานี่มาเอาสไปซ์เสียบจะได้จบๆกันไปเหลืออยู่สองอันพอดี เสียบให้เขา เก็บไว้ตรงนี้แหละมา คนนี้ยังไงต่อครับอีกคนนึงจบหมดซื้อแล้วซึ่งอาวุธผมตอนนี้เตรียมไประเบิดควันต่อ เวลาสำรวจอ่ะเริ่มจากตรงหัวมุมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หืมรอยเลือด โอเคสำรวจครับปุ๊บ
You monster. You murdered every assassin my brother turned against you and your insane creed.
แกมัน ปีศาจ แกฆ่า assassin ทุก คน แค่น้องชายฉันหันหลังให้กับแกแกถึงกับเชื่อในความบ้าของแก โอเคครับเอ่อ มีรอยเลือดจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าแจ็คได้เฉือนคอของลิซซี่สไตร์ที่นี่นะครับ อ๋อลิซซี่สไตร์อันนี้ครับเหยื่อรายที่สาม ซึ่งมันก็ฆ่าเธอในทันทีนะครับส่วนเคที่เอ็ดโดเนี่ยมีเวลาพอที่จะหลบหนี แล้วใครมันมาเห็นอะไรเงี้ยเนี่ยยังมีเหลืออีกเหรอ กรรมแล้วครับพี่น้อง คนนี้เขาอยู่ดีๆวิ่งมาเป็นหัวส้มนะฮะแล้วทำไงดีล่ะทีนี้ ผมสามารถที่จะ ต่อยตีเขาได้ไหม มาแล้วฮะ พี่น้องทั้งหลาย ปึ๊บ อย่างนี้ได้ไหมเข้าข่ายฆ่าประชาชนหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวลองต่อยดูก่อนแล้วกัน โอเค ผมไม่ได้เข้าข่ายเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ โอเคนี่นะครับสรุปเหยื่อรายที่สามเสียชีวิตตรงนี้ คือต้องบอกก่อนว่าในชีวิตจริงนี่นี่ไงข้อความเหยื่อรายที่สามเนี่ยเขาบอกว่าสภาพศพเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่า ฆาตกรรมไอ้แจ็คเอ่อฆาตกรแจ็คเดอะริปเปอร์เหมือนจะรีบนะครับทำให้ปาดแค่คออย่างเดียวแต่ว่าอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรมาตรวจสอบจุดต่อไป ครับ
Where does it lead?
มันนำไปที่ไหนนะ เธอกระโดดข้ามรางพวกนี้นะครับแจ็ค ที่ปาดเข้าเท้าของเธอนะครับบาดแผลของเธอไม่ลึกมากคงแค่เพื่อป้องกันไม่ให้เธอหนี โอเคเข้าใจละแสดงว่าเหยื่อคนที่สามที่สี่อยู่อยู่ใกล้กันคนที่สามเนี่ยปาดคอแล้วก็ตายเลยส่วนคนที่สี่เนี่ยเนี่ยครับกำลังวิ่งหนีแต่โดนเฉือนข้อเท้านะครับให้วิ่งวิ่งหนีได้ไม่สะดวก ตรวจสอบแล้วตรงนี้ ต่อฮะ
I should follow these traces.
ฉันก็จะตามรอยพวกนี้นะ เธอกระโดดข้ามกำแพงนะครับในความพยายามที่จะหนี The Ripper โดดข้ามกำแพงตรงนี้ใช่ไหมตามครับตามตามตามโอเค แล้วไงครับ เธอกระโดดลงตรงนี้ นี่ป่ารอยเลือดอ่าเจอแล้วครับปั๊บตรวจ สอบต่อ
That is a lot of blood.
นี่มีรอยเลือดอีกเพียบเลย เออแอดโดกลับไปที่กำแพงเหมือนกับ แบ็กอะเหมือนที่ว่ากระเด็นมาที่กำแพงตรงนี้นะครับเลือดออกมากเลย แจ็คคงจะตัดลึกขึ้นบางทีอาจจะเป็นตรงส่วนท้อง อ๋อนี่ไง แจ็คคงจะแบบว่ามีคือมันเขาบอกว่ามีแผลรุนแรงมากนะครับคงจะแจ็คคงกระโดดตัดหน้ามาแล้วเอามีดเสียบท้อง เหมือนเธอจะหนีตรงนี้อ่านี่ไงมีรอยเลือดตรงนี้สำรวจต่อ
Signs of a struggle.
เออเหมือนมีร่องรอยการต่อสู้ตรงนี้นะครับ คราบเลือดและรอยมือชี้เห็นว่ามิสแอดโดเนี่ยกำลังคลานหนีด้วยมือและเข่า นี่ไงกำลังคลานเลยนะฮะ เริ่มอ่อนแรงแล้วแล้วก็เริ่มเข้าตาจนนะครับแล้วก็กำลังคลานหนี มาที่ผู้หญิงคนนี้นะครับนี่ไม่ใช่ตัวแสดงแทนแต่อย่างใดแต่เขามายืนขวาง <laughs> ขอโทษนะครับคุณป้าตำรวจ หนึ่ง
This is where Miss Eddowes breathed her last,
เออนี่คือที่ที่มิสแอดโดหายใจเป็นครั้งสุดท้าย
humiliated and degraded by Jack.
ทำให้ขายหน้าและเสื่อมเกียรติโดยแจ็ค เขาต้องการลงโทษน้องชายของฉัน
He wanted to punish my brother.
เออแจ็คจบความเจ็บปวดของมิสแอดโดตรงนี้นะครับก่อนจะโยนร่างของเธอลงพื้นเพื่อปลุกเร้าความน่ากลัวแล้วก็ เหมือนกับเป็นพิธีการเชือดอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงโอ้โหโดนจับโยนนะครับเนี่ยไม่สภาพนี้ไม่ได้แบบไปในท่าฟรีดันดาวนี่แน่นอน ถูกโยนลงพื้นแบบไร้ความปราณีแล้วก็เลือดเย็นมากๆเลย ไปสำรวจต่อด้านล่างฟับ ตกตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยนี่ไงหุยรอยเลือดเพียบเลยคือครูดลงมาเลยนะครับเนี่ย ครูดลงมาเป็นทางยาวเลย อ่ะ สำรวจ
I must find the location where Jack murdered his other victim.
ฉันต้องหาที่ที่แจ็คฆ่าเหยื่อรายอื่นของเขาเอาเหรอต้องไปสำรวจต่ออีกเหรอ เธอถูกพบที่นี่ในสภาพคว่ำหน้านะครับลำคอถูกเฉือนและหูข้างหนึ่งถูกตัดออกลำไส้ถูกควักออกมา บางตำแหน่งก็แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยม <gasps> สุดยอด นี่แหละครับรายที่สี่ คือรายที่สามเนี่ยถูกปาดคอตายนะครับด้วยความรวดเร็วแต่ว่ารายที่สี่นี่ ตายแบบทรมานส่วนรายที่ห้านี่โหดเหี้ยมสุดแล้วนะครับแล้วแล้วยังไงต่อทีนี้มีจุดม่วงๆขึ้น แล้วไปสำรวจตรงไหนแล้วทีนี้ มีรอยข้อความแจ็คอยู่ตรงนี้ อ๋อมีสองจุดตรงนี้โอเคเรามาเริ่มจากข้างบนนี้ก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ โอเค สำรวจ
Blood splatters.
โอเคมีรอยเลือดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เขาบอกว่ารอยเลือดตรงนี้มีขนาดเล็กเกินไปนะครับที่จะมาจากบาดแผลของเหยื่อ เออ เหมือนกับมันไปหยุดอยู่ใกล้กับกองฟางไอหยดที่อยู่ใกล้กับกองฟางเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นนะครับ บอกเป็นในว่ามีวัตถุชุ่มเลือดที่อาจจะกลิ้งหรือกระเด็นมาจากตำแหน่งอื่น เมื่อกี้เหมือนจะเห็นตรงนี้ กำอีวีติดติดโคมไฟ รอยเลือดตรงนี้เล็กๆโอเคมีรอยเลือดอีกนะครับ
More blood splatter.
ละอองเลือดขนาดเล็กแต่ไม่ใช่มาจากการต่อสู้กระเซ็นมาจากวัตถุเล็กที่ชุ่มไปด้วยเลือดที่ถูกโยนมาจากที่ถูกโยนมายังตำแหน่งนี้นะครับ
Her assassin ring must be here somewhere.
อ๋อแหวน assassin ของเธอเขาหล่นอยู่แถวไหนสักแห่งเข้าใจแล้วไปครับนี่ไปตรงนู้นแล้วก็เอามาชี้ตรงนี้แน่นอนเพราะว่าอันนี้น่าเป็น รอยโยนแหวนนะครับ โอเคมาตรวจสอบปุ๊บ อันนี้ไม่ยากเฮ้ยเดี๋ยวนะผม เข้าจุดยังเนี่ยกดโอไม่ได้สักที ยังไงล่ะฮะทีนี้ หรือต้องลงมาทางนี้ เดี๋ยวลองลงมาดูกัน ต้องลงมาทางนี้หรือเปล่า คือแต่มันอยู่บนแนวเด้ อ้าวกำ สำรวจงี้ได้เลยไหม เอาเลยได้ไหม เนี่ยตรงเนี้ยมั่นใจมาก โอเคนั่นตรงกองฟาง ไปครับดูตรงกองฟางต่อหูเด้งมาอย่างนี้นะครับดูสเต็ปวิถีโค้ง ฟืบฟืบ สำรวจกองฟาง ปึ๊บ เขาแค่แกะเกา <laughs> โอเค ผมบอกว่ามันไม่ใช่การตรวจตรวจค้นที่รอบคอบสักเท่าไหร่นะครับสิ่งนี้ต้องการการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดและยังไงล่ะฮะ ตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนี่คือยังไงต้อง ยังไงต้องเข้าไปใน
Her assassin ring must be here somewhere.
นี้หรือเปล่า แหวนของเธอต้องอยู่ไหนสักแห่งอ่านี่ไงใช่จริงด้วยต้องกระโดดเข้ามาในกองฟางนี่ครับเดี๋ยวนั้นนี่ค้นแหวนหรือนอนดิ้น
Two assassins' rings.
เนี่ย
Jack murdered two women here.
แหวน assassin สองวง แจ็คฆ่าผู้หญิงสองคนที่นี่ทั้งคู่เป็นลูกศิษย์ของเจคอบ
Two of Jacob's initiates.
โอ้เจอแล้วนะครับพวกมันอยู่นี่สรุปแหวนตกอยู่ในกองฟางสองวง เรียบร้อย เอาล่ะทีนี้น่าได้เวลาถอดรหัสของแจ็คครับเดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็หันมาทางนี้อ่า โอเค นี่ครับเรียบร้อย ตรวจ สอบเลย
How many more must die before you
ต้องตายกันอีกสักเท่าไหร่แกถึงจะเห็นความ จริง
P S. Your brother didn't listen, so I gave him another lesson.
ปอลอน้องชาย ของแกไม่ได้ฟัง ถึงสิ่งที่ฉันอยากเออสิ่งฉันได้มอบบทเรียนให้กับเขาความเชื่อของพวกแก
Your creed as it failed my
ทำให้พวกนั้นล้มเหลวเหมือนกับแม่ของฉัน
Jack lived around here with his mother as a boy.
แจ็คอาศัย อยู่แถวนี้กับแม่ของเขาเมื่อตอนเขายังเป็น เด็กนั่นคือที่ที่เขาอยากให้ฉัน
That's where he's leading me.
ไป
For Jack, only his mother's death counts as murder.
สำหรับแจ็คการตายของแม่ของเขาก็นับเป็นคดีฆาตกรรมเหมือนกัน อ๋อ เหยื่อรายอื่นที่แท้ก็คุณแม่ของแจ็คนี่เอง คุณแม่ของบักแจ็คเดอะริปเปอร์นี่เอง ฟึบโอเคครับออกไปเลย ไปฮะตอนนี้สรุปสถานที่เกิดเหตุของเหยื่อรายที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเรียบร้อยอีวีตรวจสอบเสร็จครบเรียบร้อย หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ทราบแล้วนะครับถึงสภาพการตายที่น่ากลัวของแต่ละคน ต่อไปก็ถึงเวลานี้นะครับ นี่ที่นี่คืออะไรเนี่ยเดอะริปเปอร์ไม่ได้ฆ่าใครที่นี่นี่ อ่ะตรวจสอบตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นข้อความของแม่แจ็คเอ้ยเดี๋ยวอะไรกิ้งมา อะไรเนี่ย กำละระเบิดหลอน นี่ไม่ใช่พลุในวันตรุษจีนหรือวันลอยกระทงเลยยังไง เอาคาซีมาแล้วแจ็คมายัง เฮ้ยข้อความของแจ็ค แล้วไงต่อ เฮ้ยแจ็ค เป็นภาพหลอนหรือเปล่าเนี่ย ฉันเกิดที่นี่รอดตายจากโรงพยาบาลบ้าและได้เรียนรู้สิ่งสุดยอดจนกระทั่งเขาทรยศฉันมาทดสอบความเชื่อของแกกับฉันกันเถอะ โอ้ฉากนี้หลอนสุดๆอะไรเนี่ยหนีไปหนีไปกับเจคอบวิ่งไปแจ็คอ๋อแม่ให้หนีไปกับเจคอบนะครับ การฆาตกรรมแม่ของแจ็คในวันนั้นคือวันที่เดอะริปเปอร์ได้ถือกำเนิดขึ้นและเขาก็โทษน้องชายของฉันโทษความเชื่อที่ทำให้ทุกอย่างล้มเหลว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันควรขอบใจเธออีวี่เจคอบแค่สร้างแรงบันดาลใจสิ่งที่ฉันทำ ด้วยการทรยศของเขาแต่การแสของเธอกลับสร้างแรงบันดาลใจในผลงานชิ้นเอกของฉันวันนี้ กำและเยอะแยะไปหมด รอเคาน์เตอร์อย่างเดียว นี่เนี่ยบิดแขนมาแจ็คไม่ว่าแกจะมีกี่คน รอเคาน์เตอร์เดียวครับ ฟึบสวยเยี่ยมเออใส่กระทืบเข้าไป มาอีกมาอีกมาอีก เฮ้ย แทงเข่ามาปิดแขน เข้ามา ว่าแกจะมีสักกี่คนแจ็ค แกมีเป็นร้อยใครจะฆ่าเป็นร้อยตีแน่
Control yourself, Evie.
เรียบร้อยมามามาอืม ปิดแขนเอาละแจ็ค คนสุดท้ายแกมาเลยแกมาเลย อุ้ยกดกดอะไรไม่ติดกดอะไรไม่ติดกด X อึ๊บ โป๊กตีแน่มาดิมาดิ ใส่ก่อนได้เปรียบแล้วคนนี้ใส่ก่อนได้เปรียบแล้วใส่ก่อนได้เปรียบแล้ว เฮ้ยโอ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 ้ยตัวรอเคาน์เตอร์ดีกว่ารอเคาน์เตอร์ดีกว่าชัวร์ ตีก่อนแล้วมันเจ็บมันเจ็บปวดมันเจ็บปวดเอ้ยขยี้กันเลยเสียคิวไม่ได้โปรด อ้าวกำ ภาพหลอนแล้วนี่ แล้วมีใครตายไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะหวังว่าคงไม่
The madhouse. Lambeth Asylum.
โรงพยาบาลบ้า ระเบิดอ เซเลม
Jack lures me through the looking glass.
แจ็คลอยฉันมองผ่านกระจก โอเคเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว The Matter of Arkham โอ้โหสุดยอด สรุปนี่เป็นสถานที่ที่ แจ็คเคยอาศัยอยู่นะครับแจ็ค the Ripper เอาล่ะตอนนี้เบาะแสชี้ไปที่โรงพยาบาลบ้าที่ในเขตแลมเบิร์ตนะครับ เอายังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อกับ part หน้านะครับสำหรับ Assassin's Creed Syndicate สำหรับ part นี้ผมและอีวี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าคุณจะดื่มด่ำเต็มที่เลยแล้วพบกันสวัสดีจ้า bye ทำไมตำรวจชอบมาตอนปลาย part ทุกทีเลยเนี่ย <laughs> ไปครับ bye